แมวเป็นไงแมว เป็นไงพี่หวังดู เซเว่นเราเอง พี่เจ็ดดิ วีจียี่สิบแล้วเนี่ย นี่ โอ้ยลุ้นหน่อยลุ้นหน่อยอยู่เปล่า สี่โลสี่โล โอ้ย โอ้ยห้าโลได้เว้ย ไงบังไม่ต้องทุรนทุรายนี่ <laughs> นี่นี่ห้าโล
ปิดแล้วนะ
อืม